อันนี้เป็นมะพร้าวสโนเวย์ค่ะ พี่พีค่อยๆค่ะ ถ้าเวลาร้องถ้าเวลาเราร้อนเราจะร้องอ๋ออ๋อ
อ๋อกินหน่อยไหมอ่ะ
ให้ขอทานก่อนค่ะ มันต้องมีสคริปต์เรื่องรสชาติด้วยเหรอสารแน่
อะไรอ่ะ
เอาดิไม่รู้
มาได้เราทำไม
บอสเปิดเทปเลยบอส
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้มองกล้องดิโถชอบบีบกูอ่ะ
ยกมือไหว้ด้วย
สวัสดี
ครับ วันนี้พวกเราพีทอีทแหลกนะฮะก็จะมาอยู่กันที่
ที่ไหนครับ
นครปฐมนครปฐม ใช่ไหม
ไอ้ มั่นใจหน่อยเอาใหม่5 4 3 2เริ่มนะ
สวัสดีครับ เราอยู่กัน
เอาใหม่4 3 2
สวัสดีครับบอสนะครับจากพีทอีทแหลกวันนี้เราก็อยู่กันที่วัดพระปฐมเจดีย์
วันนี้มาทำอะไรกันครับ
วันนี้มาทำอะไรก็ไม่รู้ร้านนู้นคนเยอะมากเลย
ร้านไหนร้านไหน
ร้านนู้นร้านนู้น
ไปซูม
ไป
เขาแจกอะไรครับ
ไม่รู้เหมือนกันแจกตังค์หรือเปล่า
ไม่ใช่ปันสุกบ้าอะไรเราไม่ใช่ปันสุกเขาบอกว่าร้านนี้นะฮะเป็นร้านที่ดังมากๆนะครับร้านเจ๊แขกแหกปาก
ถ้าแม่ปณีขายหอมแล้วแม่ประนอมขายอะไร ทะลึ่งน้ำพริกเผามั้ง
เขาบอกว่าขนมครกเจ๊แขกอร่อยนะครับแล้วก็ไส้เยอะมากๆนะครับแต่ว่าตอนนี้จะเข้ายากมากๆผมมาถึงเนี่ยแต่บ่ายโมงแล้วแต่ร้านเขาเปิด5 โมงเพื่อมาเอาคิว ผมตะกี้ให้น้องเข้าไปรู้สึกว่าจะในคิว90 กว่าแล้วใช่ปะ
ตอนนี้100 กว่าแล้ว
ตอนนี้100 กว่าแล้วเหรอเห็นวันนี้ผมขอต่อร้องต่อเถียงต่อปากต่อคำกับเจ๊แขกสักนิดนึงว่าเป็นยังไงนะครับอยากจะรู้ว่าเจ๊แขกตัวเป็นๆเป็นยังไงนะฮะ
เชิญเจ๊แขกเข้ารายการหน่อย
เจ๊แขกเชิญครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะไอเว
ว่าไงวันนี้ขายนมครกดีไหม
ขายดีขายดีมากกินหรือยัง ยังไม่กินเลย
โอ้โหน้ำลายกระเด็นเลย
อย่าไปกินเลย
เป็นไงเป็นไง
อร่อยมากไส้นี้แน่น
แพงไหมแพงไหม
ไม่แพง
จริงเหรอ
ไปเที่ยวก่อน
กล่อง40 บาทขนมครกฟรี
อ๋อที่แต่ข้าวกล่อง
ใช่
เพราะวันนี้ทำไม
วันนี้ทำไม
วันนี้ไม่ติดทหาร
มึงเหมือนเจ๊แขกมากเลย ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในเดี๋ยวคนเยอะจริงนะฮะ
โอ้ดูว้าว
แต่ระวังรถนะครับผม
ระวังรถโอ้โห
หน้าตัวปลอม คนได้2คิวครับ1คิวได้2กล่องนะครับพี่ขยับเข้ามาหน่อยนะครับ เสร็จแล้วแน่เสร็จแล้วแน่ฉันยืนอยู่ต้องนาน พี่พีชสวัสดีค่ะ
เจอตัวเป็น
ไปนะ
โอ้ยพี่พีชจะเข้าหลังโอ้ my god โอ้ย no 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 พี่พีชจะทำอย่างนี้แล้วใจหนูสั่นใส่หมดแล้ว ทำยากไหมเหรอทำลูกหรือทำขนมครกคะ ถ้าทำขนมครกก็ยากกว่าทำลูกนิดนึงอร่อยมากเลยนะคะบอกไว้เลยถ้าไม่อร่อยกลับมาข่มขืนหนูได้เลยจริงค่ะโอ้ยแค่มองก็น้ำเดินแล้วคืองงมากอะ พี่อยากทานหรืออยากแคะครับพูดเลย
ทั้งอยากทานทั้งอยากแคะเลยครับ
จะเอาร้อนธรรมดาหรือร้อนมากหรือร้อนชิบหายเลยคะ
เอาแบบร้อน
นี่นะ
เอาร้อนๆเลยนะ
ร้อนๆอยู่
อันนี้เป็นมะพร้าวสโนเวย์ค่ะพี่พีค่อยๆค่ะถ้าเวลาร้อนถ้าเวลาเราร้อนเราจะร้องอ๋ออ๋อ
โอ้โห โอ้ยดูข้างหลังครับเจ๊แขกคนเยอะมากสรรพากรหน้าเข้ามากเลยครับ
โอ้ยโอ้ยอย่าพูดเรื่องนี้ค่ะสรรพากรอย่าเพิ่งเข้านะคะหนูหาขายของหาสังคมค่ะระวังรถชนนะคะพี่
รถชนนะฮะระวังนะฮะเจ๊แขกมีไส้อะไรบ้างครับ
ตอนนี้ก็มีมะพร้าวมีข้าวโพดมีฟักทองมีเผือกแล้วก็มันม่วงค่ะพี่พีทเอามันไหมคะ
เป็นบางวัน
มันม่วงค่ะมันม่วงค่ะ
กล่องเท่าไหร่ครับ
กล่องละ40 บาทค่ะ1กล่องมี5คู่และใน1กล่องนั้นก็จะมีครบทุกไส้ค่ะ
อ๋อเฮ้ยอยากจะกินนะแต่มันร้อนจริงว่ะ
ก็หนูบอกแล้วว่ามันร้อนพี่ก็ไม่เชื่อหนู
เอาเย็นๆเอาไงฮะ
แล้วตอน6 โมงอะค่ะพี่แอร์เย็นๆอะไรเงี้ยอันนี้ก็พออุ่นๆแล้วค่ะ
โอ้อันนี้
อันนี้คือ1กล่องนะคะ
อันนี้1กล่องของเขานะครับเป็นแบบนี้เลยนะฮะ
กลับบ้านไปจะไม่เป็นอย่างนี้นะคะ
ทำไม
เพราะว่าร้านเราจะมี signature ค่ะคือละลายในลิ้นเละตั้งแต่อยู่ในกล่องแล้วค่ะพี่คือแบบ จะไม่เป็นทรงนี้แน่นอนค่ะบางคนก็เดินแกว่งไปแกว่งมาอย่างเงี้ยค่ะไม่รู้อะไรงงมาก
ตอนนี้ที่ผมมานะครับคิว100 กว่ากันแล้วนะครับเนี่ยเขามารอเจ๊แขกนะครับแบบ
ใช่ค่ะเพราะเราเพิ่งกลับจากเกณฑ์ทหารนะคะวันนี้คือเราบอกเลยว่าเราแจกฟรีแจกฟรีค่ะแต่ขอค่ากล่อง40 บาทนะคะ
อ๋อกินหน่อยไหม
ให้ขอทานก่อนค่ะมันต้องมีสคริปต์เรื่องรสชาติด้วยเหรอสารแน่ ล้อเล่นจ้า
ล้อเล่น
ไส้มะพร้าวอร่อยมากครับมันมากอร่อยครับ
ถ้าไม่อร่อยกลับมาข่มขืนหนูได้ค่ะหนูบอกไว้เลยขายมา14 ปีอ่ะไม่เคยมีใครกลับมาคืนค่ะกินไม่ได้ก็โยนทิ้งเก๋
ๆพี่บอกงั้นอร่อยดีกว่าครับ
ๆขออร่อยอยู่แล้วปะอะไรของเธอเธอจะเอาอะไรกับฉันสารแน่ใครจะซื้ออ้อยเลี้ยงช้างคะ แซวเล่นค่ะอดีตผัวเก่าก็จะเป็นได้แค่นี้แล้วค่ะเป็นได้แค่ตากล้องเพราะผัวใหม่จะอยู่หน้ากล้องจำไว้
ดูเผือกยิมดูเผือกเขานะที่นี่ดูเผือกเขาเผือกเขาเยอะแบบเต็มแบบ
วันนี้เผือกมาจากนอร์เวย์ค่ะ
เผือกมาจากนอร์เวย์ครับ
ยาว
แล้วข้าวโพดนะครับ
ข้าวโพดมาจากอียิปต์ค่ะขึ้นมาทางอู่ตะเภาค่ะแล้วก็เข้ามาเลย
ฟักทองอะ
ฟักทองแล้วค่ะมาจากวัดค่ะเพราะเราปลูกใกล้วัดมันถึงได้เหลืองมากวัดนี้ก็ไม่ได้อยู่แถวนี้นะคะบอกเลยว่าอยู่ตามตะเข็บชายแดนค่ะคือวัดหลวงพ่อป้ามวัดไร่ ค่ะ ระหว่างกินไปเราก็ต้องคุยกันไปด้วยพี่พีทว่าปลาอะไรใหญ่ที่สุดคะ
เอาไปให้ผมตอบยาวหรือตอบสั้น
เอาตอบสั้นก่อนดีกว่า
ไปยุด
โอ้ยผมไม่รู้เรื่องครับไม่รู้เรื่องครับเขาจ้างผมมีสคริปต์
ตอนกลับไปนี่หมดแรงไหมครับ
ก็ทำทุกวันค่ะคือเราทำงานสองกะอยู่แล้วตอนนี้คือกระเทยค่ะคือก็คือหมกเบ็ดเสร็จก็คือโอเคค่ะ
คือสองกะ
ใช่ค่ะพี่พีช ระหว่างพี่ไปถ่ายรายการเนี่ยหนูขอถามอะไรอย่างได้ไหมเคยไปแบบว่าช่วยกับทำอาหารอะไรอย่างงี้ไหม
ผมอะครับ
ใช่ไหมคะ
ยังเลยครับ
อยากจะถามว่าเคยโดนมีดบาดไหมคะ
ไม่เคยเลยครับ
ไม่เคยแล้วจะถามยังไงต่อดี
เคยครับ
งงมากเลยอะต้องบอกว่าเคยสิคะ
เคยครับ
แล้วเวลามีดบาดร้องไงครับ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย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 
โอ้ย
ถ้าบาดนิดเดียวเหรอคะเอาบาดนิดเดียวก่อน
อุ้ย
อุ้ยโอ้ยโอ้ย
ตะกี้อาร์มไปซ้อมเป็นเจ้แขกให้ผมดูอยู่ฝั่งนู้น
ทำได้เลยจ๊ะ
ได้อยู่
ทำได้
อาร์ม
ได้เดี๋ยวเราจะต้องให้ใส่เครื่องด้วยค่ะสำหรับน้องอาร์มต้องเป็นยูนิคอร์คู่กันนะคะ
เลย
เฮ้ยคือแบบหน้าทรงเดียวกันเลยอะแกนักโทษชายนักโทษชาย แล้วแม่
ระวังรถชนระวังรถชน
แต่แน่เฮ้ยแก
ไม่ได้หรอ
ไม่ได้แกได้เป็นแค่ B2 นะฉันนะ B1
โอ้ย B1 หรอ
ยา
B2 นะ
ยา
พี่กินยัง
กำลังกินครับ
อิ่มเปล่า
อิ่มแล้วครับผม
อิ่มแล้วหรอ
อิ่มเพราะมึงอิ่มเพราะมึง
อย่าอ้วกนะ
อุ้ยทำไมพูดจาน่าเกลียดขนาดนี้เหมือนหน้าตาเลยอะ
อะไรนะครับ
อะไรครับอะไรครับ
เปิดมานานยังครับ
เปิดที่นี่หรือเปิดขายครับ
ขายเจ๊แขก
ขายมา14 ปีนี้แล้วค่ะกว่าจะมีคนรู้จักก็เมื่อ3 ปีนี้ค่ะที่คนรู้จักกันนะที่แบบว่าเริ่มแบบว่าวิปริตแล้วค่ะขายตั้งแต่ยังไม่มีอะไรอะค่ะพี่
แล้วตอนนี้ครับ
นี่เป็นล้านนี่เป็นล้านแล้วค่ะ รถก็โดนยืดป้ามีทุกอย่างแล้วตอนนี้ยังไม่มีโตโยต้าอย่างเดียวอุ้ยเดี๋ยวเขาสปอนเซอร์เข้าไม่ได้
เข้ามาหามา
สปอนเซอร์ต้องโตโยต้านะคะเพราะตอนนี้เราไม่มีโตโยต้านะคะ อันนี้คือนะคะมะพร้าวอ่อนยั่วๆค่ะหล่นแล้วค่ะ
แล้วเวลาจะกินเจ๊แขกต้องทำไงบ้าง
กินอะไรคะต้องพูดให้จบประโยคด้วยค่ะต้องตีถ้ากินขนมครกเหรอคะก็คือมานะคะอยู่ที่นี่ค่ะขายทุกวันนะคะบางวันก็ไม่ได้ขายนะคะพี่แล้วแต่อารมณ์ค่ะคือแม่ค้าบางทีมีงานข้างนอกก็ไม่ได้ขายนะคะ
ใช่
ก็อยู่ตรงหน้าองค์พระนะคะตรงธนาคารธนาชาติอาจจะย้ายไปเร็วๆนี้นะคะเดี๋ยวจะบอกที่นะคะว่าอยู่ที่ไหน
ใกล้แล้ว
อุ้ยอย่าพูดเยี่ยงนานเป็นมงไม่มงคลเลย
ก็คืออยู่ตรงองค์พระนะตรงธนาคารธนาชาตินะครับแวะมาเจอที่ เจ้แขกแหกปากแต่ว่ามาเนี่ยคือเปิดกี่โมงครับ
เปิด5 โมงปิด5 โมงครึ่งค่ะนี่ก็จะปิดแล้วค่ะอีกนิดเดียว
อ๋อจะปิดแล้วนะฮะ
รอเล่นครับปิดประมาณเที่ยงคืนครับ
ปิดเที่ยงคืนนะฮะแวะเข้ามานะครับผมก็อยากให้แวะเข้ามากันเยอะๆแต่ผมแนะนำเลยนะครับถ้าเกิดจะมาแล้วก็โทรมาก่อนหน่อยก็ดีนะครับเพราะว่าคนเขาเยอะมาก
ใช่ครับแล้วถ้าโทรมาอย่าตั้งแต่11
แล้ว
โมงหรือเที่ยงขึ้นไปนะครับ7 โมง6 โมงไม่ต้องโทรนะครับบรรทมอยู่ค่ะ
ทำไมฮะ อ๋อหลับอยู่
จ้าเพราะเรากลับถึงบ้านก็ตี 4แล้วค่ะ
ก็เอางี้หลังบ่าย 2โทร
ใช่ครับพี่
มาถามเจ๊แขกเอาว่าวันนี้เจ๊แขกเปิดเปล่าอะไรเงี้ย
ใช่ครับบางทีก็เปิดถ้าเจอฝนก็กลับก็มีนะคะ
อ๋อแต่ไม่รับจองคิวนะให้มาเอาหน้าร้านเลย
ใช่ครับพี่ ใช่ครับไม่รับจองครับเพราะเกรงใจลูกค้าหน้าร้านมากกว่าครับ
ใช่เพราะลูกค้าหน้าร้านมาต่อแถวนี่เขาเหนื่อยทุกคน
เราจะให้คนที่ไปก่อนก็คือคนท้องรูปรองและคนพิการครับท้อง6
อ้าว
เดือนครับพิการต้องไม่มีแขนหรือไม่มีขาแต่รูปรองอย่างนี้อ๋อพอออกมาโอ้ my god คือเหมือนช่องกูเองเลยกูพูดเนี่ย
ดีครับผมช่วยผมพูดนะเพราะผมก็หมดที่จะพูดเหมือนกัน
เดี๋ยวแม่เอาไปอินเสิร์ตนะ
ไม่ไหวเลยใช่ไหม
เมื่อเช้าถ่ายมาเทปนึงครับผม
ที่ไหนจ๊ะ
ขนมครกเจ๊อาร์ม
ไปอาร์ม
ไออาร์ม
หนวดอะหนวดนะฮะไอ้หนวด
อามี่เธอสู้ฉันไม่ได้หรอกฉันบอกเลยใครร้องดังชนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฝากบอกน้องเสื้อชมพูด้วยนะ
ว่าอะไรครับผม
ผู้หญิงไม่มีนมก็เหมือนขนมไม่มีไส้นะหนูนะ ผู้ชายได้กันเป็นความสัมพันธ์ที่ผู้หญิงไม่เคยเข้าใจหรอกน้องก้าว แข่งเรือแข่งพายอะแข่งได้นะน้องก้าวแต่แข่งเรื่องเงินในบัญชีอะพี่บอกเลยยืนหนึ่งยืนหนึ่ง แก้วไม่เท่าไหร่ตอนนี้กูเกรงใจเบอร์17 18มากเลยรอสักครู่นะครับใจเย็นนะครับพี่หน้าไม่งอรอไม่นานนะครับอร่อยจริงอร่อยจังขายทุกวันเหลือทุกวันนะจ๊ะพี่จ๋า
ฝากไว้อีกนิดนึงนะครับผมถ้าใครอยากจะมาเจ๊แขกนะครับแวะเข้ามาที่พระปฐมเจดีย์นะครับอยู่ตรงธนาคารธนาชาตินะแวะมาร้านเจ้แขกเปิด5 โมงถึงเที่ยงคืน
เที่ยงคืนครับถ้าแบบอาจจะเลทก็ตี 1ตี 2แล้วแต่ครับ
ก็แล้วแต่อาจจะเลทตี 1ตี 2แต่ถ้าจะโทรมาถามว่าขายหรือเปล่าเนี่ยโทร
แม่ก็ติดต่อในเพจได้ครับ
มีในเพจว่าอะไรครับ
ขนมครกเจ๊แขกแหกปากค่ะ
ก็เข้าไปติดตามเพจเขาได้หรือว่าถ้าเกิดอยากจะโทรมาถามก่อนว่าวันนี้เปิดหรือเปล่าก็โทรมาได้แต่ขอหลังบ่าย 2นะเพราะเจ้แขกนอนอยู่
ใช่ครับ
นะครับผมฝากด้วยนะครับไปกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับกด follow กด subscribe กันด้วยแล้วกันนะฮะแล้วก็ฝากเพจเจ๊แขกด้วย
ครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วย
ใช่กดกระดิ่งด้วยเจ้แขกบอก
ก็ฝากเพจขนมครกเจ๊แขกแหกปากไว้ด้วยนะคะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะพี
อันนี้ฝากไว้ด้วย
่สำหรับตุ๊กตาดำๆนะ
ฝากด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ไปก่อนเดี๋ยวจ่ายตังค์ด้วยไป
ไป
เท่าไหร่
ทำไม่เล่นทำไม่เล่น
น้องชายผมครับให้ผมครับ ขอได้ขอเราไปเลยนะครับผม
วันนี้เหมือนโดนข่มขืน7 คนเลยงงมากล้วงดีๆครับอันนี้ไม่ใช่งูหลามนะครับอันนี้ข้าวหลามเลยครับ
ดีอีกแล้วเนี่ย
โอ๊ยเหยียบตีนเหยียบตีนครับโอ๊ย
เอานี้เราจะไม่รบกวนเขานะครับเดี๋ยวให้เขาขายของต่อดีกว่าว่าคนเยอะมากนะครับเดี๋ยวไปก่อนนะฮะฝากเจ้แขกด้วยนะครับไปละบ๊ายบาย
บ๊ายบาย